อยากจะขอโทษแบบพี่ๆทุกคนนะครับ แล้วก็ทางแฟนคลับแล้วก็ทางผู้ใหญ่ทุกๆคนครับ
กระแสขึ้นมา
โอ้เครียดพี่ใครเจอใครก็กลัวพี่ตกใจพี่เพราะว่าคือเราก็ถ่ายรูปเล่นกันขออนุญาตไม่ตอบก่อนได้ไหม
ออกมาชี้แจงแล้วครับสำหรับนักแสดงซีรีส์วายชื่อดัง อย่างซี ทวินันท์ อนุกูลประเสริฐ หลังจากมีภาพหลุดสนิทสนมกับชาล็อต ออสติน นางงามจากเวทีมิสแกรนด์จนกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตขนาดที่ว่าณวัฒน์ อิสรไกรศีลถึงขั้นกับออกมาไลฟ์สด ชี้แจงว่าไม่ได้อนุญาตให้มีแฟน ถ้ามีแฟนจะหยุดรับงาน พร้อมจะซื้อผ้าอ้อมเด็กอ่อนให้ด้วย เรียกว่าทำมือหาว่าเกิดอะไรขึ้น ขณะที่ล่าสุดนั้นนะครับ หนุ่มซีชี้แจงกันว่าความสัมพันธ์กับชาล็อต ออสตินนั้นเป็นเพียงแค่เพื่อนกัน ตอนที่มีเรื่องราว มีกระแสข่าวต่างๆ นั้นยอมรับว่าตนเองตกใจมาก เพราะเป็นการถ่ายรูปเล่นกับเพื่อน ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องราวขนาดนี้ ซึ่งที่ตนเองรู้นั้น เพราะว่ามีคนแคปส่งมาให้ดู ซึ่งเป็นรูปที่นานแล้ว ส่วนรูปหลุดออกมาได้ยังไงนั้น ขออนุญาตไม่ตอบน่าจะดีกว่า
ก็อย่างที่ ฝั่งนู้นบอกครับ ก็เป็นเพื่อนกันครับผม
เออซีมีตกใจไหมตอนที่มันมีเรื่องราวเกิดขึ้นกลายเป็นกระแสขึ้นมา
ตกใจพี่เพราะว่าคือเราก็ถ่ายรูปเล่นกัน เราก็แบบเหมือนเพื่อนก็ถ่ายรูปเล่นกัน
อืม
ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องราวขนาดนี้
เออ
ก็ผมได้รับรู้ ผมก็เลยโทรไปหาทางผู้ใหญ่ครับผม
เออ
ณวันนั้นเรารู้เรื่องได้ไงคะมีคนแท็กมาหรือว่า
มีคนแท็กมาครับ
อืม
ผมก็ได้ทราบเรื่องใช่
เออ
อย่างเมื่อวานที่เราสัมภาษณ์คือรูปนี้มันถ่ายเมื่อ4
จริงๆ
เดือนที่แล้ว
อ่า
ผมเอาเป็นว่ามันนานมาแล้วอะครับนานมาแล้วใช่
เออ จริงๆซีได้มีโอกาสคุยกับทางน้องเขาไหมคะกับชาล็อตไหมว่า พี่ค่ะ เออพี่เนี่ยว่ายังไงมันหลุดมาได้ยังไงหรือว่าเอ้ยเออมันกลายเป็นเรื่องยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็ขออนุญาตไม่ตอบก่อนได้ไหมเพราะ
เออเออ ไปพาดพิง
เดี๋ยวใช่ใช่
อ๋อ
แล้วณ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ได้คุยกันไหมคะหรือว่าก็ห่างกันไปเลย
เออก็ห่างห่างห่าง
อืมเออจริงๆมันมีความเครียดไหมครับตอนที่มันมีกระแสขึ้นมา
ใช่ โอ้เครียดพี่เครียดพี่แต่ว่าเหมือนเราก็พยายามคุยกับทางผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็บอกว่าเออเราใจเย็นๆก่อนเราหาทางเคลียร์กันได้
เออ เออมีความกลัวไหมพี่ซีตอนที่แบบอย่างเราแบบมันมาทางราบเลื่อนราบรื่นมาตลอดอะไรเงี้ย
ครับ
จู่ๆมันมาเจอแบบ ทางขรุขระขึ้นมาอะไรเงี้ย
ใช่ใครเจอใครก็กลัวพี่ใช่เราก็แบบเหมือนอันนี้เป็นประสบการณ์ด้วยแหละมันก็เป็นบทเรียนที่ทำให้เราได้โตขึ้นอีกระดับ
อืม เออตอนนั้นคือต้องงดเสพสื่องดอ่านคอมเมนต์อะไรไปเลยไหมลูก
ก็ไม่ได้ขนาดนั้น
เออเออ
ไม่งั้นพี่ก็ถามตั้งแต่เกิดเรื่องเราได้คุยกับเขาไหมครับเขาได้มาขอโทษไหมหรือว่ายังไงบ้าง
ได้ขอโทษแล้วครับได้ขอโทษแล้ว
เออ ก็เคลียร์กันไปแล้วจบไปแล้ว
อืม
เออ
จริงๆพอเรื่องออกมาแฟนคลับว่าไงบ้างฝั่งเรา
อืม
อืมก็ เขาก็เป็นห่วงครับเขาก็เป็นห่วงว่า เราจะโอเคไหมเราก็แบบอยากจะขอโทษแบบพี่ๆทุกคนนะครับแล้วก็ทางแฟนคลับแล้วก็ทางผู้ใหญ่ทุกๆคนนะครับทางองค์กรฝั่งนู้นด้วยก็อยากจะกราบขอโทษณตรงนี้ด้วยนะ
อืม อืม อืม
อืม
ครับ
เห็นบอกว่าจริงๆเราก็เครียดเครียดไปเลย
เออ เออ
ตั้งแต่เรื่องออกอะไร
ก็เครียดบ้างแต่ว่าเราก็พยายามปรับตัวครับ
ในส่วนของซีมีผลกระทบยังไงบ้างครับ
ของผมอะครับก็ อืม ก็เราก็ทำงานอยู่เรื่อยๆอะครับไม่ได้อะไร
แต่ผู้ใหญ่ฝั่งของซีคือค่ายไม่ได้ว่าอะไรหรือว่ายังไงใช่ไหมฮะ
ก็ทางผู้ใหญ่ไม่ได้ว่าอะไร
อืม
ครับเขาก็คอยดูแลเราอยู่
เออ
เออ
เรื่อยๆครับ
หลังจากนี้เราต้องระมัดระวังตัวยังไงบ้างครับผม
แล้วมาลองตัวยังไง
ก็ผมว่าตอนนี้ผมเริ่มที่จะเขาเรียกว่าไงทำงานดีกว่ามุ่งกับงานไม่ได้รู้สึกว่าแบบ
เออ
เราอยากโฟกัสงานมากกว่าเพราะว่าตอนนี้ซีรีส์ก็กำลัง on ด้วยแล้วก็มันก็จะมีโปรเจกต์ใหม่ก็คือสตาร์ลิมปิกที่จะมีในเดือนธันวาครับ
เออ อ่า
อ่า
เออจริงๆแล้วพอหลังจากนี้มันจะต้องแบบการถ่ายรูปหรือใครถ่ายเรามันต้องเราต้องดูแลตัวเองยังไงไหมฮะลูก
เออก็มันก็เป็นบทเรียนนะพี่มันก็เป็นบทเรียนนะ
เออจริงๆ
อย่า
มัน
กลัว
ขำอย่าขำ
ก็นั่นแหละ
กลัวการถ่ายรูปนะเรากลัวมั้ย
เออ กลัวไหม สมมติไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่คือเป็นเพื่อนกันเราก็เลยรู้สึกเฉยๆไง
อ่า
เออ
ใช่
แล้วถ้าเป็นเพื่อนผู้หญิงมาขอถ่ายรูปตอนนี้
เราก็
เออ
เราก็เฉยๆอะพี่เพราะคือเรารู้ว่าเราเออก็เป็นเพื่อนกันเราก็ถ่ายรูปเล่นกัน
เรายังไง
ก็ใช้ชีวิตปกติ
ปกติ ใช่ใช่
หลังจากนี้ก็คือ
เราก็
ทำงาน
งาน